อ่าสำหรับใครนะคะที่ผ่านเข้ามาเจอ คลิปนี้นะ อยากจะมีรายได้ผ่านออนไลน์นะคะ มาร่วมทำ เป็นตัวแทนนะคะกับแบรนด์นัชชาวดีนะคะได้เลยนะคะ ซึ่งแบรนด์นัชชาวดีเนี่ยจะมีรายได้อยู่สามทางนะคะ ก็ได้จากการขายปลีกนะคะ แล้วก็ได้จากค่าแนะนำนะคะ แล้วก็ได้จากส่วนแบ่งการตลาดนะคะ ซึ่งรายละเอียดใครที่สนใจนะคะ สามารถทักลิงก์นะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เพียงเริ่มต้นที่ ตามนี้เลยนะคะ รับรายได้สามทาง เริ่มต้นสิบก้อนเท่านั้นนะคะ ก็สามารถขายสินค้าได้แบบไม่ต้องสต็อกนะคะ ไม่ต้องส่งของเอง ไม่ต้องแพ็คของเองนะคะ ทำการตลาดแบบ Affiliate นะคะ สามารถเป็นตัวแทนได้เลยจ้า